สาเหตุเกิดจากความรัก ความรักหรือกรรม ทำให้คนตาบอด เคยถามตัวเองบ้างไหมว่า ทำไม ฉันจึงรักเธอ เมื่อเริ่มต้นความรู้สึกว่ารักใครสักคนหนึ่ง บางครั้ง มันอาจเป็นรักแรกพบ บางครั้ง มันอาจจะเป็นความรักที่เกิดขึ้น โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว รู้อีกทีก็รักเขาเข้าแล้ว ในยามที่เรามีความสุข เราอาจไม่สนใจอยากจะหาคำตอบมากมาย ทำไมฉันจึงรักเธอ เพราะเมื่อใดที่เรามีความสุขโดยมากแล้ว เรารู้สึกพอใจกับความรู้สึก พอทำให้ไม่ต้องคิด ค้นหาข้อเสีย หรือคิดคำถามให้ต้องหาคำตอบ แต่เมื่อเวลาที่เราทุกข์ ที่เราเสียใจ บางคนก็อาจจะมีคำถามขึ้นมาว่า ทำไมฉันจึงรักเธอ หรือฉันรักเธอไปได้ยังไงเนี่ย เพราะเธอนั้น หน้าตาก็ไม่ได้หล่อ เหมือนเคนธีรเดช ไม่ได้รวย เหมือนบิลเกต แถมยังช่างใจร้ายใจดำ ทำกันได้ลง และอื่นๆมากมาย แล้วแต่ว่าอะไรจะผุดขึ้นมาในหัวเรา เวลาที่เราโกรธ แต่ก็ยังไม่พบคำตอบอยู่ดี ในทางพุทธศาสนา เราเชื่อว่าอะไรใดๆ ไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ลอยๆการที่เราจะได้ความรู้สึกที่มาเป็นคู่รักกัน และของคู่ กับใครนั้นย่อมมีเหตุ เหตุที่ทำให้เรามีคู่ ก็มาจากกรรม กรรมเก่าที่เคยร่วมทำกันมา และจะคบหากันยืนยาวหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า กรรมนั้น มาจากอะไร สิ่งที่เคยทำกรรมไว้ กล่าวกันง่ายๆก็คือ จะคบแล้วมีความสุขหรือทุกข์ นั่นเป็นผลกรรม ซึ่งสะท้อนสิ่งที่ผู้รับผลนั้น กระทำมาก่อนทั้งอดีตชาติ และชาติปัจจุบันทั้งสิ้น ดังนั้นหากมีความทุกข์จากรักขึ้นมา ถ้าจะถามว่า ทำไมเราต้องมาทุกข์ใจกับคนคนนี้ ก็ต้องตอบว่า มันเป็นผลมาจากกรรม ที่คนทั้งสองได้ร่วมทำกันมา และที่เราทำมา กรรมเก่า พาเราลงมาเกิด มาติด อยู่กับกรรม กรรมมันเป็นเรื่องที่ เป็นการกระทำที่เริ่มส่งผล ตั้งแต่วันแรก ที่ใจของคุณเข้าไปผูกกับเขา กรรมส่งผล ที่ใจให้มารัก ให้มาหลง บังตาไว้ ไม่ให้เห็นความสมเหตุสมผลทั้งหลาย หรือรู้ทั้งรู้ก็ยังรัก ถูกดูดเข้าไปใช้กรรม ที่ว่าความรักทำให้คนตาบอด ต้องกล่าวว่า เป็นธรรม กรรมบังตา คือกรรมบังคับใจ ให้เป็นความรู้สึกติดใจชอบใจ ใช่ รัก ผูกพัน กับคนที่จะนำเราไปรับผลกรรม ที่เคยก่อไว้ ทั้งดีและร้ายนั่นเอง เริ่มตั้งแต่ต้นที่จะรู้สึกดีกับใคร ก็กรรมมากำหนด ที่จะได้เจอกัน ในเวลาที่แสนจะพอดีอย่างไร ก็กรรมกำหนด กรรมจัดฉากไว้ต้องได้พบเจอ และรู้สึกไปอย่างนั้น จนกระทั่งจิตส่งออกทะยานไปออกไป เกาะเกี่ยวยึดไว้ หลงไปยึดเอาว่าเป็นของเรา คนของเรา ไปแปะป้ายว่า นี่เป็นคนที่เราต้องการ นี่เป็นแฟนของเรา ต้องดีกับเรา ห้ามไปดีกับคนอื่น พอเชื่อใจ คลายความคลางแคลงมั่นใจว่าใช่แน่ๆ มอบทุกอย่างให้หมด อาจจะแต่งหรือไม่แต่งก็สุดแท้แต่ ก็จะถึงเวลาที่ของจริงส่งผล แสดงตัวจริงของจริงให้เห็น ใจก็จี๊ดขึ้นมา จนกระทั่งต้องไปถาม อาจจะเริ่มด้วยการถามเพื่อน หรือไม่ก็ถามเจ้าคู่กรณีว่า เดิมไม่ใช่อย่างนี้ ทำไมเปลี่ยนไป ที่รับปากไว้ที่สัญญาไว้ ทำไมไม่ทำ ปรับโทษอารวาส ตีโพยตีพาย กรรมทั้งนั้น ซึ่งไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน ถ้ายังมีความเห็นยึดมั่นว่า ความรู้สึกเป็นเรา ความคิดนี้เป็นของเรา ก็จะเชื่อความรู้สึก และความคิด โดยจะหลงคิดไปเองแต่แรกว่า เขาคนนั้นต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้ คือภูมิใจพร้อมจะเชื่อไปก่อนอยู่แล้ว พอเขาพูดโน่นพูดนี่นิดหน่อย ก็ทึกทักเอาเองว่าต้องใช่อย่างนั้น อย่างที่ใจขอมาแน่นอน เราจึงพร้อมทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้อยู่ใกล้เป็นคู่ มีความสัมพันธ์ หลงรัก ที่ในอนาคตต่อไปจะพรานน้ำใจเรา ซึ่งเป็นผลจากการที่ เราเชื่อความรู้สึก และความคิดไปเองของเรา ที่กรรมส่งผลมาจนในที่สุด มาพบความจริงว่า เราไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เป็นเราที่เข้าใจผิด ไปเชื่อใจที่สั่งมาเอง แต่กว่าจะถึงตอนนั้น แทนที่จะรู้ตัวเห็นตามความจริงว่า เป็นเราที่คิดไปเอง ก็กลายเป็นโทษระหว่างสองฝ่าย ไปแทนว่า ไม่รักษาสัจจวาจา ที่เคยมีให้กัน สมัยความหลงยังครอบงำอยู่ และสร้างกรรมใหม่ สร้างกรรมต่อไป โดย ไม่มีใครจะหนีกรรมนั้นได้เลย อธิบายเป็นกงกรรมกงเกวียน หรือกฎแห่งกรรมก็คือ กรรมเก่าของเรา กรรมใหม่ของเขา มันจะเป็นวงจรเพราะกรรมหนึ่ง ที่เราเคยทำไว้ส่งผลให้ ต้องมาเจอกันกับคนที่มีนิสัย แบบนี้ เพื่อส่งผลไปทางใจ ให้เขาทำกรรมกับเรา ตามที่เราเคยทำกรรมกับเขาไว้ให้เขาได้รับความทุกข์แบบนั้น ซึ่งคนที่ก่อกรรม กับเรานั้นก็จะต้องไปรับผลกรรมที่ทำไว้เหมือนกัน โดยไปเจอกรรมกับคนที่สาม คนที่ก่อกรรม และทอดต่อต่อสืบกรรมกันไป เป็นวงจรอุบาทไม่มีวันสิ้นสุด วนไปวนมาอย่างนี้ และซับซ้อนยิ่งยิ่งขึ้นไป การตัดวงจร ก็ควรตัดที่ส่วนของเราให้ได้ก่อน เป็นการชิงออกจากเกมงูกินหาง โดยกรรมจะหมดช้าจะหมดเร็วนั้น ขึ้นอยู่กับที่ว่าแต่ละคน ได้สะสมเอาไว้นั่นเอง กฎแห่งกรรมนั้นไม่เคยไม่เที่ยงตรง สร้างเหตุใดไว้อย่างไร ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นแน่นอน ที่จะไม่ยอมรับเพราะบอกว่าเราดีกับเขา แต่เขาไม่ดีกับเรานั้น จึงเป็นการเข้าใจผิด ของเราเองที่ว่า เราทำกรรมกับคนนี้อย่างไร คนนี้จะต้องทำกรรม แบบเดียวกันกับเราคืนมาเป๊ะๆเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ลองคิดง่ายๆว่า เราดีกับทุกคนที่เข้ามาดีกับเรา ตอบแทนเขา ได้เท่าที่เขาทำให้เราหรือเปล่า เช่นเราคิดว่าดีกับแฟนคนนี้ แฟนคนนี้ก็ต้องดีกับเรา จึงจะเรียกได้ว่า ทำดีได้ดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว กรรมจะเลือกจัดสรรให้เราได้รับผลทั้งร้ายและดี ที่เราเคยทำไว้แน่นอน แต่ไม่จำเป็นต้องได้รับคำตอบจากคนคนที่เดิม คนเดิม ที่เราเคยทำเสมอไป เช่นกรรมที่เราเคยทำไว้กับพ่อแม่ อาจจะเคยพูดไม่ดีกับท่าน ทำให้ท่านเสียใจ เราก็อาจได้รับผลนี้จากแฟน จากเพื่อนที่ทำงาน และคนอื่นๆได้ เพราะเราไม่เคยแคร์พ่อแม่ เราจึงพูดไม่ดีกับท่าน และเพราะว่าเราไม่แคร์ท่าน ดังนั้นถ้าท่านพูดไม่ดีกับเรา เราก็อาจจะรู้สึกไม่เจ็บช้ำแบบเดียวกัน กรรมจึงจะจัดสรรให้เราพบ เราเจอ เรายึด เรารักคนใหม่ๆ ที่จะสามารถดึงดูดให้เราต้องทุกข์ แบบเดียวกับที่พ่อแม่ทุกข์มาก เพราะรัก เพราะยึดเรามาก ดังนั้นเวลาจะกล่าวอ้างถึงกฎแห่งกรรมนี้ ก็ต้องใช้กับทั้งสองข้าง อย่าใช้ข้างเดียว อย่างที่มักจะได้ยินใครหลายคน พูดกันเป็นประจำ เวลาเผชิญกับคนที่ไม่ดี มาทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา ให้เราไม่ชอบใจ ว่าเดี๋ยวมันก็เห็นว่ากรรมมีจริง หรือทำกับเราอย่างนี้ เดี๋ยวกรรมก็สนองเขาให้บ้าง นี่คือกรรม หรือการเข้าใจข้างเดียว เพราะถ้าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ และมองอย่างทะลุปลุกโปร่ง จะรู้ว่า กฎแห่งกรรมได้ให้ผลกับคนที่กล่าวเช่นนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว